ก็ปล่อยให้เป็นดุลพินิจของศาลครับ แล้วก็ผมน้อมรับทุกกรณี
มั่นใจในหลักฐาน
น้อมรับทุกกรณี
อย่างกรณีที่จะไปถึงศาลคดีของคุณบุญจงเอง อันนั้นจะเป็นหนึ่งในกำลังใจให้เรานะว่าขนาดคุณบุญจงเองก็ก็
ผม ผมผมคงไม่ไม่ไม่ไปคิดขนาดนั้นนะครับ คงสู้ด้วยหลักฐานที่ตัวเองมีดีกว่า เพราะเราเรายึดมั่นเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราเป็นอยู่นะครับ ว่าเราเราทำถูกมาตลอด เราเราไม่ทำผิดแน่นอนนะครับ เหมือนกรณีที่เกิดขึ้นในสภาเนี่ยพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนเลยไม่เคยเห็นภาพการุณออกมา ที่จะบอกว่าทีบท่านั้นท่านี้ไม่เคยเห็นนะฮะแต่ยุคนี้เห็นมีการขว้างปา มีการแย่งเก้าอี้ทุกคนเห็นหมด แต่ตัวผมเองเนี่ยถูกประจานมาตลอดระยะเวลาที่ที่ที่มีเรื่องจนถึงวันนี้เนี่ยบอกว่าทำโอ้โหถีบอย่างนั้นถีบอย่างนี้ทุกคนเห็นหมดเลยโอ้โหเห็นภาพเลยทั้งๆที่มีเหตุการณ์นอกห้องประชุมนอกสภา แต่คราวนี้ในสภาเห็นก็ถือว่าอะไรเกิดขึ้นบ้านเมืองเราเกิดขึ้นได้ทุกอย่างนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ